สวัสดีครับ We are ZOLAR
โอเคครับวันนี้มากับซิงเกิลอะไรครับ
ก็วันนี้นะครับพวกเรามากับซิงเกิลที่ 3 ของพวกเราแล้วนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า
เธอเคยรักฉันหรือเปล่า
ครับผม
คอนเซ็ปต์ของเพลงนี้มันเป็นไงบ้างครับ comeback ครั้งที่สามรอบนี้
เอ้ยต้องพูดถึงเนื้อหาก่อนวะพี่พอ
ก็ต้องพูดถึงเนื้อหาก่อนว่า ก่อนหน้านี้นะครับผมความเป็นมาของเพลงนะครับ ก็จะเกิดจากการที่เพลงสองเพลงก่อนหน้านี้ของเราเนี่ยเป็นเพลงเร็วทั้งหมดเลย ทีนี้เราไปออกงานต่างๆมาเราลองเอาเพลงเศร้าเพลงช้าไปร้องดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมัน connect กับคนฟัง เราก็เลยอยากจะลองแบบมีเพลงเศร้าเป็นของตัวเองดูบ้าง เราก็เลยลองคุยๆกันดูกับทั้งทางพี่ๆเองแล้วก็เพื่อนๆในวงเองก็ตาม แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ได้มานั่งเหมือนเป็น group counseling คล้ายๆกับใน MV เลยก็คือ นั่งแชร์ประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาบ้างว่า เอ๊ะเราเคยเจออะไรมาบ้างประสบการณ์แต่ละคนเป็นยังไง ก็สุดท้ายแล้วก็สรุปออกมาว่า สิ่งที่คล้ายกันอย่างหนึ่งเลยก็คือเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรรักเขาคนเดียวหรือเปล่ารักข้างเดียวไหมเขารักเราหรือเปล่าเลยกลายมาเป็นเพลงนี้ครับผมเคยรักฉันหรือเปล่า
แล้วเพลงเนี้ยมันมีความยากง่ายยังไงจากสองซิงเกิลที่ผ่านมา
ก็
อ๋อโอเค ในส่วนของเพลงสามนะครับ ส่วนที่ยากมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะเป็นเรื่อง skill ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องแล้วก็การเต้นแล้วก็การแสดงอารมณ์ เพราะว่ามันมีความ ต้องใช้ emotional ที่มากขึ้นกว่าเดิมจากเพลงหนึ่งเพลงสองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในส่วนของเรื่องการร้องเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้ vibrate ที่มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันจะทำให้การร้องเนี่ย เข้ากับเพลงได้มากกว่าเดิม ด้วยการแบบว่าใส่คลื่นเสียงเข้าไปทำให้เพลงเศร้าขึ้นครับ นี่คือส่วนที่แบบว่าแตกต่างจากเพลงแรกแล้วก็เพลงสองของพวกเราครับ ในการเต้นต้อง
โอ้สำหรับผมนี่ก็คือเรื่องอารมณ์ครับผมการ acting เข้ามาเสริมก็คือแบบเราวันนั้นทำงานทั้งวันเลยครับผมเริ่มตั้งแต่ตี 3ใช่ไหมก็คือเราต้องโฮอารมณ์ตั้งแต่แบบโอ้โหตั้งแต่เริ่มกอง24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ก็คือแบบโอ้โหวันนั้นล้าเลยครับผมบอกเลย
แล้วแต่ละคนมีประสบการณ์แบบตรงกับเพลงนี้มากน้อยแค่ไหน
อุ้ยทุกคนเลยครับ
ทุกคนก็
คนละเหตุการณ์
คนละเหตุการณ์เลย เริ่มจากบูไหมเริ่มจากบูแล้วกันนะ
รู้นะ
รู้หยุดนะ โอเคตัวแทนครับ ของบูก็จะคล้ายๆกับเนื้อหาของเพลงเลยครับ ก็เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า เราไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าสถานะอะไรกับเขาขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเราก็ take care เขาดูแลเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้สถานะจากเขามาอะไรอย่างงี้ก็จะแบบก็รู้สึกว่าแบบ สื่อสารเพลงนี้ออกมาได้แบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบ หูตรงๆอยู่ครับผมใช่ เราลองเปิดด้วย ก็เป็นคนแบบว่าคุมอารมณ์เพลงด้วยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ทำเพลงนี้ครับผม เลยเหรอ
ต้องปลอบกันละ ใช่
พี่ภูมิล่ะ
ทีละคนไม่ใช่เหรอ
ทีละคนเลยเหรอ
อ่ะทีละคนทุกคนเลยเหรอ
จะเยอะไปไหม
มันจะเยอะไหมเอาแบบ
ยกตัวอย่างก็ได้
อ่ะสักคน
สักคน
สักคนหนึ่ง
แบบที่ตรง
ที่แบบตรงๆปันไหมปัน
ก็ได้ครับผม
โอเคครับ
เนี่ยโอ้โหแค่เริ่มพูดก็เศร้าแล้วอ่ะ
ยัง
ให้น้ำเสียง
เจ็ดที่มีประสบการณ์ความรักด้วยเหรอ
เฮ้ยมันเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราแบบว่าเห็นมาในหนังไงอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเห็นในหนังเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเอออารมณ์นั้นเออ emotional นั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้แบบว่าเอามาถ่ายทอดในเพลงด้วยครับ ก็จะเป็นจากที่แบบผมเอามาจากตัวละครที่มาดูในหนังว่าแบบเราไม่เคยได้สถานะอะไรกับเขาเลยแบบว่ารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างนี้ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ก็เลยได้เอามุมนั้นมาฝึกเป็นถ่ายทอดมาในเพลงด้วยครับผม
หรือว่าตรงประสบการณ์ของน้องเลย
ไม่ครับเอามาจากหนังครับ
เอาตัวละคร
ชื่อปัน
ใช่ครับไม่ใช่ด้วย
ไอ้ละคนละคนใครดีครับ
กราฟิกไหมครับ
ได้ได้ ผมก็ได้ครับ
เลยครับ
นี่ครับ ก็ของผมก็จะเป็นเชิงแนว puppy love ที่มีตอน
เด็กๆนั่นแหละ
นานแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าพวกเราก็ผมก็ขุดคุยกันมาว่าตอนนั้นอ่ะ เออใช่ตอนนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วเราแบบในความสัมพันธ์สองฝ่ายเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็ตรงตาม13คนพวกเราเลยครับ ก็คือเป็นสถานะที่เราไม่ค่อยจะมีตัวตนเท่าไหร่ยังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับกับแต่ว่าเราเนี่ยพยายามเขาข้างเดียวเลย
พยายาม
เพื่อเขาข้างเดียว
เพื่อเขาข้างเดียว
ใช่ซึ่งมาตรงกับพวกเรา13คนเลยครับ
ตรงกับเพลง3ด้วย
พวกเราก็เลยถ่ายทอดมันออกมาในเพลง3ครับผม
แล้วใคร produce เพลงนี้
ไอ้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่โอเพิ่มศักดิ์
เดี๋ยวเพิ่มศักดิ์ครับ
ใช่
เป็นไงร่วมงานกับคนอื่นบ้าง
ฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้าง
อากิจ
ได้ครับก็ครับนี่ก็เป็นเพลงที่3ของพวกเราแล้วครับที่ได้ร่วมงานกับพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์ครับตั้งแต่เพลงเดบิวต์ของพวกเราเลยก็รู้สึกว่าก็ชิลมากๆครับแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กดดันพี่โอ๊คไม่ได้กดดันพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เพลงเดบิวต์แล้วถึงตอนนี้ก็ทำงานง่ายทำงานสะดวกสบายครับใช่ไม่ได้กดดันอะไร
ใช่ครับ
พี่โอ๊คชิลพี่โอ๊คชิล
ใช่ใช่
ก็ถึงมาแบบเดินมาถึงเพลงที่3อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำงานชิลมากมากมากขึ้นกับพี่โอ๊คอะไรเงี้ยเพราะแล้วก็ relax กันมากขึ้นกล้าที่จะพูดแสดงความคิดเห็นหรือว่าแบบว่าวิจารณ์งานอะไรกันแบบว่าอะไรเงี้ยจากตรงไปตรงมาตอนที่เจอพี่โอ๊คเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าง่ายมากขึ้นต่อการทำงานครับผมแล้วก็พี่โอ๊คก็ยังให้โอกาสเหมือนเดิมครับที่จะให้พวกเราแต่งเนื้อเพลงแล้วก็แชร์ไอเดียต่างๆรวมถึงอยากให้แต่งแรปเองเหมือนเดิมครับผมยังไงครับ
ครับก็เรื่องแรปนะก็พวกเราก็ได้มีส่วนร่วมในการแต่งเหมือนเดิมครับ
ใช่
โดยพี่โอ๊คเขาก็ให้ประกวดกันเช่นเดิมเลยครับเหมือนเพลง1เพลง2เลยครับทีนี้ก็แต่งกันมาแล้วก็เอามาร้องให้พี่โอ๊คฟังครับว่าใครเนี่ยจะเป็นแบบผู้ชนะเลิศครับจนสุดท้ายก็ได้พี่ยูโรมาครับ
งั้
นกลายเป็นแรปคู่กัน
แล้วความยากของเพลงนี้มันยังไงบ้างครับกราฟิกด้วยความที่ว่าเป็นเพลงเศร้าเราต้องแรปเพลงเศร้าๆอย่างเงี้ย
เพลงนี้ก็เราต้องแบบ feel ร่วมกับเนื้อเพลงเนื้ออื่นนะครับคือแบบ
บางทีแต่งแรปมาแล้วประสบการณ์ของผมอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่เท่าพี่ๆผมก็เลยต้องแบบโอเค ดูจากเนื้อ ก่อนหน้านี้หรือว่าตอนหลังๆครับแล้วก็เอามาประกอบรวมกันจนออกมาสมบูรณ์แบบครับ
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าการที่เราแต่งแรปสองคนเนี่ยช่วยกันแต่งขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็จะพยายามดึงประสบการณ์ต่างๆ ที่เราพยายามเจอในอนาคตเอ้ยในอนาคต
ก็ได้นะก็เป็น
ก็แบบคาดเดาอนาคตไงว่าแบบมันจะเกิดขึ้นอะไรต่อในอนาคตอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นการพยากรณ์อะไรอย่างงี้ทำไมมันดูเป็นฟ้าฝนซะแล้วอุ้ยพูดถึงฝน ใช่ครับก็เราพยายามแต่งแรปให้ทุกคนเข้าถึงอย่างง่ายที่สุดครับผมก็เลยเอามาเป็นแรปที่ทุกคนจะได้ฟังครับ
แล้ว MV ใกล้จะ on แล้วมีสิ่งอะไรที่แบบ มันเราต้องการแบบ present ให้คน
ตรงกลางหน่อยไหมตรงกลางไหม
อ่า
ตรงกลางหน่อยไหม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอะไรแถวนี้มาแถวนี้
present ส่วนน่าจะเป็นฉาก วันนี้พูดได้ใช่ไหมครับหรือว่า
เอาปล่อยแล้ว
ฉากฝนครับมันจะมีฉากฝนก็คือเป็นท่อนของผมกับเต้ครับ มันก็จะมีความแบบเหมือนเราต้องสื่ออารมณ์มากกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนฝนอ่ะมันมากลบน้ำตาหรือว่ากลบความเศร้าของเรา มันก็เลยต้องแบบสื่ออารมณ์ให้ถึงกล้องที่สุดใจให้คนดูแบบอิน
แล้วหยดน้ำฝนแล้วเพื่อจะแบบบังตา inner เราที่ส่ง
แต่จริงๆคือความหมายของฝนก็คือเป็นน้ำตาที่มัน
เราอยู่ข้างในใจ
อยู่ในใจของเรา
แสดงว่าถ่ายกับฝนแล้วมันมีอุปสรรคอะไรมากตอนที่เราถ่าย
โอ้ไป
ยังไง
ถ้าอุปสรรคเรื่อง
ไม่
lip sync อะไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่า
ใช่อุปสรรคเรื่อง inner พวกเราเต็มที่อยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงอุบัติเหตุ ก็จะมีเต้นลื่นบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็
เป็นท่าที่เราแบบ
อ๋อเป็นท่า six step ลงเต้นข้างล่างครับผมที่เพื่อที่จะทำภาพ contemp ต่อไปเนาะมันก็จะช่วงนั้นแหละครับ มันก็จะเกิดอุบัติเหตุครับผมก็
ใช่มันลื่นนิดนึง
ใช่ครับ
ว่าตอนนั้นคือเสียงดังตุ๊บเลยดังตุ๊บแล้วก็ต้องชาร์จตัวฟูมเลย
ครับผมก็เลยซีนนั้นอาจจะเป็นตัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผ่านมันมาได้
ใช่ครับผม แต่มันออกมาดีครับผม
ก็เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่ล้มตอนนั้นมา
อะไรนะ
กระทบกระเทือนคนใหม่
ครับผม
แต่หน้าฟูมตอนนั้นคือ <laughs> ผมจำหน้าฟูมได้เลย
ใช่
หน้าฟูมเหมือนแบบเปลี่ยนเป็นอีกคนไปแล้วอะแบบฟูมแบบเอ๊ะที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
แล้วก็ผ่านมาได้ครับผม
ออกมาดีครับออกมาดีครับ
ไม่แล้วอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่เราปิดตา แล้วคือเขาให้ยืนอ่ะ ก็คือไม่รู้จะทำอะไร
อ๋อ
ก็เหมือนปิดตาแล้วก็คือยืนประมาณเกือบชั่วโมงป่ะแล้วก็
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
แต่รวมๆถ้ารวมๆถ้ารวม
มืดมนไปหมดเลยแล้วก็ต้องยืนแบบเนี้ย
แล้วเหมือนจะวูบลงไปเมื่อไหร่
เหมือนจะวูบเหมือนจะวูบตลอดเวลา
ก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าอยาก present ในตัว MV เหมือนกันก็คือเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อหาในตัว MV ด้วยเพราะว่ามันสามารถตีความได้หลายแบบมากอย่างเช่นที่แบบโจ๊กเกอร์บอกไปที่เป็นฝนที่เป็นการชำระล้าง หรือว่าบางทีฝนก็อาจจะเป็นตัวแทนของน้ำตาด้วยเหมือนกัน เป็นความโศกเศร้า หรือว่าตัว MV ที่ทำให้คนตีความได้ว่าเอ๊ะเราเป็นใครกับตัวนางเอก MV พี่กิ่งเนี่ยคือเขาทำไมถึงได้สร้างหุ่นนี้ขึ้นมาเพราะอะไร มันสามารถตีความได้หลายอย่างมากๆ
พูดถึงท่าเต้นใครเป็นคน choreograph
มีต้องยกให้ครูต้นไผ่เลยครับผมครูต้นไผ่ก็มาสอนเต้นพวกเราแล้วก็มา choreograph ของพวกเรานะครับ ในเพลงนี้ก็ สนุกมากครับ แต่ว่าครูก็เป็นคนที่เข้มงวดนิดนึงไงแต่ว่าพวกเราก็ เป็นเด็กที่ขยันฝึกฝน
เฮ้ย
ฝักใฝ่มุ่มั่น
มองกล้องมองกล้องมองกล้องพูดแล้วมองกล้องด้วย
คุยกับครูไผ่
มองหาครู
มองหาครูก่อน โอเคครับใช่ครับ
การ train ก็เราก็ได้เปิดประสบการณ์ด้วยเนาะกับการที่ใส่ถุงทรายที่ข้อมือ
ใช่ใช่
กิโลอันนั้นคือบอกเลยว่าเปิดประสบการณ์มากจริงๆครับนั่นพอเราถอดถุงทรายเสร็จหลังจากที่เราฝึกซ้อมกันเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วรู้สึกแบบ เหมือนเราเบาเหมือนเราแบบฝึกวิชามาอย่างเก่งกาจมากครับ
แรงเหลือแรงเหลือ
ใช่ใช่ก็ขอบคุณคุณต้นไผ่มากครับที่ตั้งใจเพราะเราเห็นความตั้งใจของครูต้นไผ่เหมือนกันนะครับแบบว่าเขาหลังจากที่เขาแบบ ครูไผ่ก็มีหน้าที่หลายอย่างมากๆที่ต้องทำแต่เขาก็เจียดเวลามาให้พวกเราแล้วก็ทุ่มเทให้พวกเราอย่างเต็มที่มากจริงๆครับจนสุดท้ายผลลัพธ์มันออกมาแบบดูดีแล้วพวกเราแบบดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับต้นไผ่
เย้
อยากบอกอะไรอยากฝากบอกอะไรกับชาวฝั่ง Flower
โฟกัสไป
ครับ
บอกว่าเป็น
ถือให้ก็ได้ถือให้ก็ได้ถือให้ก็ได้
ก็ จริงๆก็อยากฝากชาว Sunflower ทุกคนนะครับ ก็ MV นี้เป็นอีกหนึ่ง MV ของพวกเราที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็ พวกเราแบบอยากให้มันดีขึ้นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆในแบบทุกๆ part แบบทุกๆการ comeback ของพวกเราก็ฝากชาว Sunflower ทุกคนนะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา ZOLAR ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นเพลงเศร้าที่เต้นได้นิดหน่อย
เยอะนิดหน่อย เต้นนิดหน่อย
แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบทำ challenge กันด้วยใช่
มี challenge แบบง่ายๆ แล้วก็เป็น challenge ที่แบบเต็มตัวด้วย
เพลงที่สองก็พูดอย่างเงี้ย
challenge ก็จะมีร้องเพลง duet ใน TikTok กับพวกเราครับผมง่ายๆครับผมเพลงซิงเกิลที่3ของพวกเราครับผมแล้วก็โพสต์ลงในนี่ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ไปดูกันได้ใน Official ของพวกเราครับผม
ใช่ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมปั่นแฮชแท็กใน X นะครับผม พวกเรารอส่องคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันปั่นแฮชแท็กกันนะครับ
อย่างหนึ่งที่อยากให้ปั่นแฮชแท็กนะครับผมเพราะว่าในตัว MV มีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นกิมมิคเล็ก ๆ ก็คือตัวเลข
อ๋อ ตัวเลข
ตัวหุ่นนั่นเอง
ใบหวยเหรอครับ
ใช่นะว่าพรุ่งนี้ก็ออกหรือเปล่า วันนี้ MV คือใบเลย เพราะว่าตัวเลขในMV จะมีตัวเลขอะไรบ้างนะ
ไปดูใน MV แล้วกัน
001มีอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวเลขนั้นเนี่ยคือมีความหมายครับผม
ใช่
เราได้ใส่ความหมายว่าตัวเลขนั้นความหมายของมันคืออะไรด้วย
ใช่ครับ
เอาไม่บอกเลยเหรอ
ไม่บอกไม่บอกให้เขาไปดูให้เขาไปดู
ให้พูด challenge เรื่อง challenge
เมื่อกี้ที่คุณรีบมาถึง MV เนาะที่เขา
เหมือนได้ยินมาว่ามีคนหนึ่งที่สามารถสั่งน้ำตาได้ภายใน 11 วิ
11วิอ่ะดีนานดีนาน
ดีนาน
คู่หมอน
คู่หมอนครับ
ส่วน
คู่หมอนครับ
ใช่ครับคือผมเองก็ได้
main การแสดง
main
การแสดง
อันนี้จะไม่ขอให้ผมแสดงให้ดูใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
แสดง
ไม่ได้เลยครับผม ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นนะครับผมใช่ดูผมเองครับผม
เอาไม่แล้วยังไง มันเป็น 11 วิได้ยังไงฉายานี้
ก็คือ ก็ผมก็มีประสบการณ์เรื่องแบบอกหักเรื่องความรักมาเยอะไงก็แบบว่าอินเข้ากับเพลงได้มากขึ้น แล้วก็พอดีแบบช่วงนี้อินกับความรักครับผม
แล้วเมื่อกี้ไม่เล่า
ฮะ
เล่าใหม่เลย
มันรักเพื่อนไงใช่ไหมรักเพื่อน
เออรักเพื่อนทั้ง13คนไงก็แบบว่ากลัวว่าแบบวันหนึ่งจินตนาการว่าพวกเขาต้องแบบว่าไม่รักผมแล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบน้ำตามาเลยครับ
น้อยใจ
อันนี้ไม่เศร้าอันนี้คือน้อยใจ
ไม่อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวไปคุยหลังไมค์
ซึ่งเรื่องการ acting นี่ก็ต้องขอบคุณครูหม่อนด้วยใช่ครูหม่อนเนี่ยบิวเรามาแบบตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยจนก่อนถ่าย MV จริงมาถ่าย MV จริงก็ยังบิวเราเหมือนเดิมครับผมทำให้เรา connect กับตัวเนื้อเรื่องได้ง่ายมากขึ้นด้วย
อ๋อเออเหมือนครูหม่อนเป็นเหมือนสูตรตัวช่วยเป็นสูตรคูณให้พวกเรา แบบเหมือนแบบพอเรียกครูหม่อนปุ๊บเหมือนเบิกอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำให้เราอินแล้วก็สามารถจูนอารมณ์ให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้แบบรวดเร็วมากจริงๆ
แต่เป็นเรื่องในหัวแล้วครูหม่อนช่วยบิว
ใช่ใช่ใช่
มันก็อยู่กับเราตลอด
ใช่ครับตลอดทั้งกองเลย
ตั้งแต่เพลงแรกแล้วตั้งแต่เพลงนี้เลย
แต่พวกเราเนี่ยมีกัน 13 คนใช่ไหมคะ หายไป1คน
อ๋อ
ใครอ่ะอ๋อเต้
ไหนใครอ่ะเดี๋ยวมีใครพูดถึงเต้ไหมพี่พอไหมพี่พอ
พี่พอมา
พูดถึงเต้หน่อยอะ
ไม่ใช่หรอกเห็นสองคนนี้เล่นด้วยกันบ่อยไง
main dance main dance
main dance อันดับหนึ่งคู่กันก็ต้องพูดถึงกันบ้าง เต้ก็ตอนนี้เต้ก็ไปทำภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศครับผมก็เรื่องการศึกษาอะไรอย่างนี้เขายังไม่ได้กลับมาตอนนี้เพราะว่าอยู่ในช่วงของการศึกษาพอดีก็เลยไม่ได้กลับมาดู MV พร้อมพวกเราแต่ว่าเต้เองก็ฝากคลิปไว้เหมือนกันฝากคลิปไว้ให้อันนี้พูดได้ไหมครับ
ได้
โอเคแล้ว3 2 1เต้เองก็ฝากคลิปไว้เหมือนกันครับผมเป็นคลิปที่ฝากถึงทุกคนครับผมจากในวันที่ไม่ได้มานะครับว่าฝากถึงพูดถึง MV ในวันนี้ที่จะออกมาเป็นยังไงด้วย
ใช่แต่มั่นใจมากครับว่าเต้ก็คิดถึงทุกคนแล้วก็ยังอยากอยู่ตรงนี้กับพวกเราเหมือนกัน
ไม่ต้องห่วงหายห่วงแล้วเพราะว่าฝากซื้อข้าวมันไก่แล้ว
กำลังไปทำหน้าที่ในการขายเพลงนี้ให้กับเพื่อนต่างชาติ
เอ้ยได้เลย
แบบคอมเมนต์อินเตอร์เยอะ
สรุปเต้ไปเต้นอยู่นั่นน่ะเมอร์ไลออนนะ
เต้ไปเต้นอยู่บนไลออน
ไม่ให้หรอ
challenge ของเพลงนี้หน่อยครับ เห็นว่ามีกิจกรรมหลายอย่างเลย หลักๆ คือมี2กิจกรรมที่ให้ลุ้นกันมีอะไรบ้างในเรา
กิจกรรมหลักๆนะครับผมกิจกรรมแรกก็คือร้องเพลงเธอเคยรักฉันหรือเปล่า duet ใน TikTok ของพวกเราครับผมก็สามารถเริ่มได้นะครับผมในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมครับผมส่วนกรรมการเนี่ยจะคอยตัดสินนะครับก็เป็นพวกเรา ZOLAR ครับผมแล้วก็พี่ๆจากค่าย Search Entertainment X Music Move ครับผมจะได้รับรางวัล 10,000 บาทจาก U Life Clinic ครับผมแล้วก็อย่าลืมติด Hashtag ของ4 Hashtag ครับผมได้แก่ Hashtag แรกเธอเคยรักฉันหรือเปล่า Challenge 2เธอเคยรักฉันหรือเปล่า3 ZOLAR แล้วก็ Hashtag สุดท้าย U Life Clinic ครับผม
ประกาศผลวันไหนครับประกาศผลวันไหน
ประกาศผลวันที่ 2 สิงหาคมครับ อันที่สอง
ยังไม่หมดแค่นี้ challenge
มีอีก challenge หนึ่งครับผมเธอเคยรักฉันหรือเปล่าอีกหนึ่ง challenge ก็คือเป็น challenge เล่าเรื่องกับ ZOLAR ครับผมคือจะให้ทุกคนนะครับเล่าเรื่องเธอเคยรักฉันหรือเปล่าที่แบบว่าตรงกับเนื้อเพลงของเราประสบการณ์ความรักของทุกคนเนี่ยให้มาเล่าครับผมแบบว่าจะอัดคลิปลง TikTok ก็ได้แบบเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้าหรือว่าจะไปเป็น thread ข้อความก็ได้นะใน X หรือว่าใครเนี่ยที่ชอบพิมพ์ยาวๆเนี่ยก็พิมพ์มาใน Facebook ก็ได้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยพิมพ์เสร็จแล้วอัดคลิปเสร็จแล้วก็ติด4แฮชแท็กครับผมคือเธอเคยรักฉันหรือเปล่า challenge นะครับแล้วก็เธอเคยรักฉันหรือเปล่า แล้วก็เล่าเรื่องกับ ZOLAR แล้วก็ ZOLAR นะครับผมก็กิจกรรมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับแล้วก็ประกาศผลวันที่ 9 สิงหาคมนะครับใครที่เรื่องไหนโดนใจพวกเราทั้ง 13 คนคือพวกเราเนี่ยจะเลือกหนึ่งเรื่องที่โดนใจมานะครับเลือกเสร็จแล้วก็คนนั้นเนี่ยที่ได้เลือกก็จะมีแบบว่าสิทธิพิเศษมา call sign กับพวกเรานะเอ้ยได้ call ในไลฟ์ของพวกเราใน TikTok นะครับผมใช่ก็รอดูฟังเรื่องของทุกคนนะครับผม
สุดท้ายขอฝากผลงานเพลงและมีรอบ
เอาแต่แล้วว่าแบบยังไง
เฮ้ย
ใครพูด
เออพูดบ่อยแล้วอะ
พี่แมนไหมพี่แมนแฝงไหม
เฮ้ยพี่โรไม่พูดเลย
เอาไงครับผมก็พี่โรไม่พูดเลยเหรอ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยกันปั่นวิวเพลงซิงเกิลที่3ของพวกเราเนี่ยครับเธอเคยรักฉันหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่พิเศษมากๆอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา2ซิงเกิลที่ผ่านมาของพวกเราอ่ะจะมา way แบบจีบสาวสดใสสดใสแต่เพลงนี้เนี่ยเราเปลี่ยน mood ใหม่นะเป็นแบบเศร้าๆอกหักแทนนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเล่น challenge แล้วก็ไปปั่นวิวให้พวกเราด้วยนะครับผมและสามารถฟังเพลงพวกเราได้ทุก online music streaming เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆชิงรางวัลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในโซเชียลมีเดียเพียงพิมพ์คำว่า ZOLAR Official ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นภาษาอังกฤษด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
Yeah, for international fans, here we are on the singer, third single of us is Loved. I hope you guys will go follow us and make sure to listen to this song because we really try to put this song because it's really different from the first two songs that we just released. It's like kind of like a happy, but like for this song, it's gonna be like more of a heartbroken. So I hope you guys enjoy our song and hopefully like our MV. Thank you.
เย้
ภาษาจีนด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สักหน่อยไหม
ตั้งแต่ไหนอ้าว
เราบอกไม่เป็นไร ก็เลยไม่เป็นไรเหมือนกัน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ